เอ๊ะใครถามหาต้นดอกสีม่วงครับคุณป้าดาวันนะครับดาวันหรือเปล่านะครับที่ถามหาต้นดอกสีม่วงพอดีผม หาแล้วมันเจอแต่ต้นอย่างเงี้ยนะครับคุณป้านะครับมีอยู่สองต้นเนี่ยนะครับเนี่ย สองต้นเนี่ยนะครับ เนี่ยดอกสีม่วงเหมือนกันนะนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่มันยังไม่บานนะครับนะมีอยู่สองต้นนะครับผมป้าว่าหนึ่งถึงสองต้นเนี่ย แต่ แต่ต้นอื่นมันไม่มีนะครับผมผมก็เลยว่าอ่ะสองต้นนี้นะครับต้นนี้ อ่าถ้า มันต้นละอย่างเงี้ยต้นนี้ผมตั้งจงใจจัดรากให้ยาวๆนะนะครับเพื่อที่จะเอาไป เขาเรียกว่าเพื่อที่จะทำรากโยงนะเนี่ยเห็นไหม ผมแต่งรากไว้นะครับต้นนี้นะครับ อ่า นี่นะครับนี่จะทำรากเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจะแต่งรากเข้าไว้อย่างงี้นะครับ อ่า สองต้นนี้นะครับผมถ้าเอานะผมก็ ขายไง สี่ร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับสี่ร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับ อ่า ต้นต้นนี้ใหญ่ๆอยู่นะนะครับอันนี้มันไม่ได้เสียนะครับมันเป็นกากนะครับนี่เห็นไหมผมจะแกะให้ดูนะไม่ได้เน่านะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือแกะให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ เดี๋ยวมันก็ร่อนออกนะครับผมนะครับนะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับสี่ร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับ อ่าถ้ารับก็ขอชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ที่จริงดอกสวยนะ แต่ว่า ดอกสวยนะครับจัดรากไว้ จัดรากไว้อยู่แต่ว่า แต่ว่าดอกมันร่วงนะครับ ดอกมันเพิ่งร่วงไปผมลืมรีวิวต้นนี้นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวรอดอกชุดใหม่มานะครับช่วงนี้ ชวนชมจะเห็นดอกอยู่นะครับอ่า ต้นนี้นะครับผมนี่ดอกสีนี้เลยนะครับโอ้ บางคนตั้งหลายชื่อนะครับอย่าถามผมนะเพราะเขาตั้งหลายชื่อเหลือเกินนะครับมีหลายชื่อเหลือเกินโอ้ติดฝักด้วยมั้งไม่รู้ฝักจะอยู่หรือเปล่านะ ถ้าถอนส่งเนี่ยไม่รู้ฝักจะอยู่หรือเปล่านะอันนี้ติดฝักด้วยนะครับผม นี่นะครับติดฝักด้วยนะดอกสวยนี่นะครับ ต้นนี้สามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับสามร้อยแปดสิบรวมส่งอ่าถ้าถ้าบางคนนะครับไม่อยากได้ยอดยาวนะครับเราก็สามารถตัดเนี่ยตัดเนี่ยนะครับไปชำ ชำใส่ทรายเด้อนะครับ อ่าแล้วก็รอจนกว่าไม่รู้นานเท่าไหร่แหละนะครับรอจนกว่าใบจะแตกใหม่ ออกดอกใหม่นั่นแหละนะครับถึงจะเอาไปปลูกนะครับใช้เวลานานนะครับชำใส่ทรายเนี่ยโอ้น่าจะ สองสาม เดือนอยู่นะครับ อ่า สามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับมาดูแลบบิดตัวนี้ อ่าต้นนี้นะครับเป็นรากธรรมชาติด้วยนี่นะครับ นี่ขดนะครับถอนออกจากกระถางสิบนิ้วเหมือนกันนะครับสิบนิ้วอันนี้สิบนิ้วนะเนี่ยกระถางสิบนิ้วจะขนาดนี้นะครับเทียบจากมือผมนะนะครับดูนะ สิบนิ้วนะครับอันนี้คือรากเขา นะครับถอนออกจากสิบนิ้วจะขึ้นสิบสองนิ้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่าอันนี้นี่ดอกเป็นอย่างนี้นะครับแลบบิด นะครับอ่าบางคนก็ตั้งชื่ออันโน้นอันนี้นะครับอันนี้ผมเสียบเองนะกับมือเลยนะครับเสียบตั้งแต่นี่เลยนะนะครับ อ่าวันนี้เพิ่งจะเห็นดอกมันเพราะอะไรเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ไม่เห็นดอกแล้วก็ไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะครับ นี่ดอกชั้นเดียวนะครับผมสวยนะครับตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมนะครับดอกชั้นเดียวเนี่ยนะครับอ่า สามร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับ บางคนว่าถอนถอนแล้วอย่างนี้ไปปลูกจะไม่ตายอ่ะไม่ตายนะครับชวนชมอย่างนี้ไม่ตายนะครับปลอดภัยด้วยนะครับผมนะ อ่าศึกษาเรื่องชวนชมอ่า อ่าดีๆนะครับ ผมบางคนต้องกลัว <laughs> กลัวกลัวเขาจะตายนะครับ ไม่ตายนะครับ แขวนเป็นเดือนก็ไม่ตายนะครับ ผมนะถ้าน้ำไม่ท่วมเด้อนะครับ อ่าสามร้อยแปดสิบรวมส่งนะครับ เอ่อแล้วก็มีอีกต้นไหนเอ่ย เออผมจะพาไปดูแดงอุดมทรัพย์ก่อนนะครับแดงอุดมทรัพย์ตอนนี้ก็กำลังสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม อืม ไหนเอ่ย ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้รากสวยนะ มีต้นนี้ป่ะ อ่าไม่มี นี่นี่ดอกสีแดงนี่อีกนี่ ต้นนี้เลยนะเนี่ย ใครสนใจห้าร้อยรวมส่งนะครับห้าร้อยรวมส่งต้นนี้ อ่านะครับ ห้าร้อยส่งฟรีนะครับใครสนใจทักมาศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับผม อ่ามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นไหนเอ่ยเออผมจะพาดูแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับโอ้โห เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ารากมันออกไม่ออกนะผมเอาขุยมะพร้าวกบๆไว้นะครับ อ่า รดน้ำนี่ไม่ไม่รดเยอะนะเพราะว่าเรารดนะต้องวันเว้นวันหรือว่าสองวันครั้งหนึ่งนะครับเอาแค่ถ้าถ้ารดทุกวันก็คือเน้นๆแค่ชโลมไม่ให้ขุยมะพร้าวข้างบนมัน มันแห้งมากแค่นั้นเองอันนี้ก็ยังแทบแห้งกันนะเนี่ยเมื่อวานรดเมื่อวานก่อนรดเห็นไหมพอเราเปิดลงไปใช่ไหม เนี่ยมันจะเปียกอยู่นะครับอย่างเงี้ยนะครับข้างล่างนี่ก็มีแต่กาบมะพร้าวสับกับใบก้ามปูนะครับแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ดินนิดหน่อยนะครับดินเพื่อเพื่อจะล่อรากนะครับอ่ามาดูดอกมันออกนะครับโอ้โหสวยงามอันนี้ยอดเริ่มแตกแล้วเด้อนี่ ยอดเริ่มแตกใหม่แสดงว่ารากเริ่มเดินนะครับ อย่าลืมนะครับปลูกชวนชมนะครับหรือว่าต้นไม้อย่างอื่นนะครับถ้ายอดเริ่มแตกนะครับก็คือรากเริ่มเดินถ้ายอดเหี่ยว ยอดแห้งหรือว่ายอดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่ดีๆก็ยอดมันตกอย่างเงี้ยนะครับก็แสดงว่ารากเริ่มเน่านะครับสังเกตง่ายแค่นั้นเองนะครับอ่าเหมือนกันกับต้นนี้รากทองเนี่ย อ่าบอนไซรากทองชวนชมต้นนี้นะครับนี่ยอดเริ่มแตกนะครับ รากเริ่มเดินนะครับอ่าเริ่มเดินเริ่มออก ออกจะออกหากินออกสั้นออกน้อยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าต้นนี้มันสังเกตต้นนี้ ต้นนี้อ่ะเริ่มแตกแล้วนะครับอ่าแดงอุดมทรัพย์เหมือนกัน นะครับแดงอุดมทรัพย์เหมือนกันอ่า อนาคตจะเน่าหรือจะจะ <laughs> เขาเรียกว่าจะ เอ้าอย่าผมจะปากเสีย เออเพราะว่ามันบางครั้งมันไม่แน่ไม่นอนต้นนี้ครับผม ต้นนี้อีกต้นหนึ่งอ่าใครจะเอานี่แคปรูปมาเด้อครับนี่ นะครับดอกสวยงามมากนะครับผมต้นนี้นะครับ สามร้อย ต้นนี้เอ๊ะรากสวยไหมเอ่ย อ่า รากไม่ค่อยสวยเอาไปสามร้อยห้าสิบพอนะครับยอดไม่ยาวนะครับสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ ต้นนี้ ยอดไม่ยาวแต่ดอกสวยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปสามร้อยเจ็ดสิบส่งฟรีนะครับ อ่าสามร้อยเจ็ดสิบส่งฟรีนะครับนี่นะครับ อ่า ตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับนี่นะครับกระถางสิบนิ้วนะครับผมกระถางสิบนิ้วนะครับอันนั้นกระถางสิบสองนิ้ว นะครับแต่โขดไล่เลี่ยกันนะผมก็ขายไล่เลี่ยกันนะนะครับ อ่า สองต้นไปเจ็ดร้อยก็ได้เนี่ย นะสองต้นต้นละตกต้นละสามร้อยห้าสิบนะสองต้นเจ็ดร้อยนะใครเอาก็ ทักมาเลยนะนะครับสองต้นนี้นะครับที่จริงมันเจ็ดร้อยกว่าเนาะมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนแรกว่าจะเก็บโอ้ย เจอแล้วเจอแล้วมาดูดิอือ นี่เลยนะครับนี่นี่ครับนี่ ท่านเห็นไหมนะครับ ดอกสไตล์นี้นะสไตล์แก้มแหม่มนะครับเป็นกลวยคอไม่ตกนะครับอันนี้ดอกเน่า เป็นกลวยคอไม่ตกลายออกคล้ายๆกับหางปลากัดนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับมีเส้นเลือดแดงๆเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับคล้ายหางปลากัดเลยนะนะครับนี่ดูดอกเขา แต่เป็น พับนะครับดอกพับกีบพับนะครับนี่นะครับต้นนี้มีต้นเดียวอยู่ในสวนนี่แหละนะครับต้นดอกสีนี้เด้อกระถางสิบนิ้วนะครับผมผมขอสี่ สี่ร้อยบาทนะส่งฟรีกิ่งก้านสาขาตกแต่งไว้แล้วนะครับ ก็คืออ่าดูเดี๋ยวจะหาผมโกหกว่าตกแต่งไงผมตัดตั้งแต่นี่เลยนะตัดนี่มันก็แตกสองใช่ไหมนี่แตกสองแตกยอดแตกฝั่งนู้นแตกฝั่งนี้ กิ่งยาวกิ่งเยอะนะครับรากกำลังเริ่มเดิน นะครับ นี่ ยอดแตกใหม่นะครับยอดแตกใหม่ แตกขึ้นมาเลยที่จริง รากมันกำลังเริ่มเดินแล้วครับเนี่ยนะครับ นะ ผมบอกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ สี่ร้อยเหรอ อ่ะนะครับผมบอกเท่าไหร่นะเมื่อกี้นั่นแหละครับราคานั่นแหละนะครับอ่ะ ส่งฟรีนะครับอืมสวยๆเลยนะ <coughs> อืม เออต้นไหนอีกเอ่ย <coughs> ขออภัยนะครับท่านผู้ชม มันพูดมากแล้วก็นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็ดอกสวยนะ เป็นแฟนซีหรือเปล่าน่าจะเป็นแฟนซี หรือดอกเป็นอย่างนี้ นี่ ชันเลยนะครับผมชูชัน นะครับผมต้นนี้ โอ้ต้นนี้ จริงจริงต้นนี้ยอดยาวนะยอดยาวนะครับยอดยาว อ่าใครต้องการ ยาวๆอย่างนี้ก็ สามร้อย แปดสิบส่งฟรีนะครับมันยาวกล่องมันยาว นะครับสามร้อยแปดสิบส่งฟรีนะต้นนี้นะครับ อ่าดอกสวยอยู่นะครับอ่ามาดูอีกต้นหนึ่ง โอ้โห แลบบิดแลบบิด ยังไม่ไปเลยพันสองเนี่ย นี่ดอกเป็นอย่างนี้นะครับ แต่โขดเนี่ยอลังการนะผมยังไม่ได้ยกนะครับยังไม่ได้ยกเดี๋ยวจะยกให้ดู นะครับวันนี้บอกวันนั้นบอกพันสอง อ่า นี่นี่เอ๊ะต้นนี้ทำไมดอกเสีย ดอกเสียร้อนละ ดอกเสีย อ่ะเดี๋ยวยังไม่ขายก็ได้นะครับดอกเสีย มาดูแดงครับแดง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  เออ แล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้นกำลังกำลังจะปลูก กำลังจะปลูกใหม่นะครับนี่ อันนี้ใบก้ามปูก็ไปกวาดมาแล้วนะครับ นะอันนี้กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับหนึ่งกระสอบนะครับแล้วก็ใบก้ามปูหมักอีก อ่าห้าบุ้งกีนะครับก็จะชงให้เข้ากันนะครับไม่ใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันก็เขาเรียกว่าระบายน้ำไม่ดีเนี่ยพวกนี้ก็ถอนปลูกนะครับ ปลูกพวกนี้ก็ปลูกมาใหม่เห็นไหมพอปลูกใหม่ก็โอ้โห สวยงามเลยนะครับพวกพวกปลูกใหม่เนี่ยนะครับเอาไว้ก่อนเนาะเพิ่งจะลงปลูกเขาแล้วก็จะถอนถอนปลูกปลูกเนี้ยมัน ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็มาดูต้นนี้ อันนี้แลบบิดเนาะ แลบบิดเดี๋ยวจะถอนออกมาให้ดูพันสอง อ่าดูแดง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 ตัวนี้นี่ แดงตัวนี้ขอบจะออกออกม่วงๆหน่อยนะนะครับแต่ก็ แดงกลวยขาวนะครับ กลวยขาว ซ้อนสามชั้นนะครับคอไม่ตกนะครับเห็นไหม สามร้อยห้าสิบส่งฟรี ตอนนี้สามร้อยห้าสิบส่งฟรี นะครับแดง Black Red มีใครเอาไหมเนี่ย แดง Black Red แดง Black Red ร้อยเจ็ดสิบส่งฟรี ส่งพร้อมกระถางเลยตอนนี้นะครับ อ่าร้อยเจ็ดสิบส่งพร้อมกระถางเลยนะแดง Black Red นะครับผม อ่าตอนนี้พวกนี้ถอนเด้อพวกนี้ถอนนะครับ ก็มีประมาณนี้ของอันนี้ของหลวงพ่อนะโอ้โหของหลวงพ่อดอกอลังการมากนะครับโอ้โห นะ เออรอหลวงพ่อเนี่ย ยังไม่ส่งนะครับยังไม่ส่งนะครับก็คือท่านไปธุระอยู่นะครับอ่ายังไม่ได้กลับ วัดโอ้โหดอกนะแต่ส่งไปคงจะร่วงอ่ะหลวงพ่อเนาะนะครับคงไม่ว่ากันมันร่วงแล้วก็เราก็เลี้ยงเอาใหม่ยังไงต้นไม้เราก็ติดเลี้ยงเอาใหม่อยู่แล้วนะครับ ดูดูข้างล่างไอ้ดอกข้างล่างนะเนี่ย โอ้โหนะครับอลังการมากนะครับตัวนี้สวยงามนะครับ จะขาวก็ไม่ขาวจะชมพูก็ไม่ชมพูมี มีกลีบหยักๆเป็นสีชมพูสวยงามนะครับ เอาละครับมีประมาณนี้นะครับผมนะ จากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนี่ตัวนี้ยังไม่ไปเด้อเหมยเซียง เหมยเซียงนี่ ดอกเป็นสไตล์นี้นะครับเหมยเซียงนะครับผมนะ อ่าหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับเหมยเซียงนี่เท่าไหร่ไม่รู้วันนั้นผมบอกเท่าไหร่ไม่รู้ อืมผมก็ลืมละ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับจากช่อง Bakhthong Channel ตัวนี้เป็นเป็นแฟนซีท่านผู้ชมดีแล้วนะที่ผม ผมตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นสีเดียวกันนี่มันเป็นแฟนซีนะตอนนี้ก็ อันนี้สีนี้อันนี้สีแดงแดง น่าจะคล้ายๆกับแดงเวียดนามนะ แดงเหมือนเมื่อกี้แหละแดงกลีบออกม่วงๆอะไรนะครับนะสองสีนะครับผม อืมรถต้นใหญ่ตัวนี้ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับผมจากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาลงใหม่เด้อนะครับช่วงนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมนะก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้เห็นดอกมัน <laughs> ปีทั้งปีเนาะเออเมื่อกี้ไม่ได้ลงคลิปนานหลายวันเลยนะครับเดี๋ยวพวกนี้ก็จะถอนไปปลูกใหม่นะครับผมนี่ อ่าเพราะว่า อ่าเพราะว่าช่วงนี้ ต้องเปลี่ยนดินเขาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนนะครับผมอ่าเขาบอกปีนี้ฝนมาไวนะครับโอเคครับผมหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีหลายครั้งแล้วนะครับ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย